โพสทีวีเป็นสื่อที่เชื่อถือ ให้รักทองแก้วผู้อำนวยการ
การแถลงข่าวการจัดงานสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยลเสน่ห์สงกรานต์บ้านดินสอพอง ที่บริเวณถนนดินสอพอง บ้านหินสองก้อน ตำบลทะเลชุบศร อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาของวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางกฤษณาสิทธิราชวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรี
แล้วก็จังหวัดสุรินทร์นะคะ สุรินทร์เนี่ยจัดวันที่สิบเอ็ดเมษายนด้วยนะคะ
ได้เป็นประธานในการแถลงข่าวการจัดงานสงกรานต์ประจำปี
ต่อไปก็จะเป็นจังหวัดสงขลา
สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนายอำนวยจันเงิน ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรี และนายพิชัยเกียรติวินัยสกุล อดีตสสลพบุรี ร่วมกันแถลงข่าว งานดังกล่าวจัดขึ้นภายใต้เป้าหมายนุ่งโจงใส่เสื้อลายปีใหม่ไทย ชุมชนชาวดิน จัดขึ้นณบริเวณลานผลิตดินสอพอง ถนนดินสอพอง บ้านหินสองก้อน ตำบลทะเลชุบศร อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี สำหรับงานสงกรานต์นั้นจะเริ่มขึ้นในวันที่ สิบสาม เมษายน ถึงวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยในวันเปิดงานจะเริ่มขึ้นตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไป และวันที่ สิบสาม เมษายน ซึ่งเป็นวันสงกรานต์ โดยจะมีกิจกรรมตลาดวัฒนธรรม เล่นอุโมงค์น้ำ การสาธิตการหยอดดินสอพอง ชมขบวนการแห่รถบุปผาชาติที่สวยงามการแข่งขันกีฬาพื้นบ้าน มวยดินสอพอง การแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้าน และในวันที่ สิบสี่ กิจกรรม ตลาดวัฒนธรรม ถนนสายวัฒนธรรม ลานผลิตดินสอพอง เล่นอุโมงค์น้ำ การแข่งขันกีฬาพื้นบ้าน รดน้ำขอพรผู้ใหญ่ และในวันที่ สิบห้า กิจกรรมเริ่มขึ้นในเวลา สิบสามนาฬิกา พร้อมด้วยตลาดลานวัฒนธรรม ถนนสายวัฒนธรรม ลานดินสอพอง การเล่นอุโมงค์น้ำ การแข่งขันกีฬาพื้นบ้าน รดน้ำขอพรผู้ใหญ่ และการประกวดผู้สูงอายุสุขภาพดี ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้จะเน้นกับผู้ที่มาเที่ยวเล่นสงกรานต์ ณ บริเวณลานผลิตดินสอพอง ถนนดินสอพอง บ้านหินสองก้อน จะนุ่งโจงใส่เสื้อลายดอกมาเที่ยวงานเล่นสงกรานต์ ซึ่งจังหวัดลพบุรีเป็นหนึ่งใน สิบเจ็ด จังหวัดที่ได้รับงบประมาณสนับสนุนการจัดงานประเพณีสงกรานต์จากกระทรวงวัฒนธรรม และบริเวณสถานที่จัดงานนั้น คือลานผลิตดินสอพอง ซึ่งมีเสน่ห์หนึ่งเดียวในโลก และผู้ที่มาเที่ยวเล่นสงกรานต์ที่นี่จะได้รับแจกดินสอพองฟรีอีกด้วยนะครับ
ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับชาติพันธุ์ของตำบลถนนใหญ่นะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ได้มาร่วมแถลงข่าวงานประเพณีสงกรานต์นะครับ ขอทราบความรู้สึกหนะครับ ว่าวันนี้มีความรู้สึกเป็นเช่นไรครับ ที่มีการแถลงข่าวเกี่ยวกับงานสงกรานต์
ดีใจมากเลยค่ะ เพราะว่าเป็นบ้านของหนูเอง บ้านหนูอยู่แถวนี้ ดีใจที่ว่ามีการประชาสัมพันธ์ที่บ้านหนูจะได้มีคนมาเที่ยวกันเยอะๆ จะได้มีคนรู้จักบ้านหนูเยอะๆ หมู่บ้านดินสอพองค่ะ หมู่บ้านดินสอพอง
มีอะไรที่ให้เขามาชม
มีการเล่นน้ำสงกรานต์มีการปะแป้งดินสอพองนะคะ ถ้าจะเป็นผลิตภัณฑ์ก็จะมีไข่เค็มดินสอพองค่ะ ที่จะเป็นผลิตภัณฑ์ของโอท็อปหมู่บ้านของหมู่บ้านค่ะ
อืม นอกจากไข่เค็มแล้วมีอะไรอีกไหมครับ
ไข่เค็ม
มีอะไรอีกไหมจักสานค่ะ
แถวนี้ อ่าแล้วก็มีกระเป๋าจักสานเนี่ยค่ะ
โอ้อันนี้เป็นฝีมือของอะไรครับกลุ่มไหนครับ
เป็นของกลุ่มแม่บ้านถนนใหญ่ค่ะ
กลุ่มแม่บ้านถนนใหญ่นะ
ค่ะ
ครับ คาดว่าปีนี้จะมีคนมาเที่ยวสงกรานต์ลพบุรีเราเยอะไหมครับ
เยอะค่ะจะเยอะนะ
น่าจะเยอะนะคะน่าจะเยอะนะคะ เพราะว่าดูการจัดงานแล้วดูจะใหญ่โต
โอ
ใหญ่โตกว่าทุกทีเพราะว่าห่างการจัดมานานแล้วค่ะ
้
ปีแรกที่จัดปีหกสองแล้วคราวนี้ติดโควิดเขาก็เลยเลื่อน
โอ้
อันนี้จะเป็นการใหม่
ครับ
ปีนี้น่าจะมาเยอะค่ะ มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะลพบุรีดินสอพองค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะสวัสดีค่
ค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
ะ
สวัสดีครับ
สนับสนุนข่าวโดยบริษัทมโหฬารเบเกอร์ และไอคาวาน่าคาเฟ่ร้านลุ่งรัศมีโลกแห่งของเล่นเด็กมีมาตรฐานมอก.